สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าอรพี่สาวลุงพลนะคะ เช้านี้นะคะ ป้าอรก็ให้รถนะคะ ให้รถเข้ามาเอาข้าวไปสีนะคะ นี่นะคะ ข้าวก็เหลือ3กระสอบสุดท้ายนะคะ หมดนี้หมดเลยนะคะ คุณ FC กระสอบ3สอบสุดท้ายนะคะ หมดนี้ก็จะได้หาเงินซื้อข้าวกินแล้วนะคะ สำหรับปีนี้ ตอนนี้ป้าอรก็กำลังทำความสะอาดนะคะ นี่นะคะคุณ FC บริเวณที่เอาข้าวไว้นะคะ มุมห้องที่บ้านปู่ของ ยาพานะคะ นี่ค่ะ ป้าอรก็ใช้ไม้กวาดนะคะ นี่ค่ะ กวาดมุมนี้เนาะค่ะเนาะ ก็จะเป็นข้าวลีบนะคะ ข้าวลีบนี่นะคะ ข้าวลีบ ข้าวลีบได้ครึ่งกระสอบ ป้าอรก็กวาดกวาด ก็โกยใส่นะคะ โกยใส่กระสอบนี่นะคะ เป็นข้าวลีบ ที่จะเอาไปใส่ในคอกไก่ เพราะว่าหนูจิกนะคะ หนูจิกหนูกินข้าวลีบเนาะ เก็บกวาดให้เรียบร้อย ก็หมดแล้วนะคะ หมดแล้วข้าวกิน ที่บ้านปู่ย่าหมดข้าวกินแล้ว นี่นะคะ 3สอบสุดท้าย สำหรับวันนี้นะคะ ป้าอรก็จะให้รถเขานะคะ มาขนไปสีให้นะคะ วันนี้ ปู่ผ่องย่าพาก็ให้ป้าอรทำความสะอาด ให้เอาข้าวลีบนี่ไปใส่ในคอกไก่นะคะ ป้าอรก็ขอบคุณนะคะ ดูคลิปนี้ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ป้าอรด้วยนะคะ ปีนี้ก็ได้หว่านเรียบร้อยแล้วข้าว ก็ไปหว่านเพิ่มอยู่ที่นาห้วยลึกนะคะ ก็เป็น หว่านเพิ่มนะคะ 10 ไร่นะคะ 10 ไร่ที่ป้าอรไปหว่านไว้นะคะ ก็ถือว่าผ่านไปด้วยดีแล้ว ปีนี้ก็หมดแค่นี้แล้วข้าวนะคะ ก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ เดี๋ยวจะทำความสะอาดให้เรียบร้อย ก็จะจัดโน่นนี่นั่นให้เข้าที่นะคะ